ฝากความคิดถึงปลิวไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจสะอาด ลอยไปแสนไกล คุณกลิ่น
กลับมามีแรงกายแรงใจร้องเพลงได้เพราะเหมือนเดิมจริงๆนะคะก็ยืนยันกับแฟนๆได้เลยค่ะว่าอ้อม นิสาลักษณ์ไม่มีอาการอะไรน่าห่วงแล้วหลังสัปดาห์ก่อนนะคะนักร้องเสียงคุณภาพโพสต์ Facebook ค่ะเล่าว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเข้าห้อง ไอ.ซี.ยู. อยู่ 3 วันค่ะเพราะมีอาการเลือดออกทางจมูกแล้วก็หมดสติไปนะคะซึ่งพี่อ้อมนี่เคยป่วยด้วยโรคเลือดมาถึง 16 ปีส่วนการป่วยหนักครั้งนี้ค่ะแพทย์ระบุว่าสาเหตุมาจากความเครียดสะสมนะคะก็พี่อ้อมเขาบอกว่าเจอโควิดเนี่ยแหละที่ส่งผลต่อใจไม่ได้ไปไหนมาไหนร่วม 7 เดือนแล้วก็ที่กังวลนะคะก็คือโรงงานทำเครื่องประดับค่ะมีรายจ่ายต้องดูแลพนักงานร่วม 10 ชีวิตแต่ไม่มีเงินเข้านะคะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็อาศัยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งนี่เป็นกิจการที่เธอเพิ่งเข้ามาดูแลสานต่อจากคุณแม่ที่เสียชีวิตไปเมื่อ 2 ปีก่อน
ถ้าแบบจบงานนี้เนี่ย หายใจพักพอเหนื่อยปุ๊บพอหายเหนื่อยปุ๊บก็
หลายๆเรื่องมาพร้อมกันคิดมากเข้าก็ส่งผลต่อร่างกายค่ะ
จัดให้จมูกพอดีพอดี โอ้
ยังไงบ้างคะ
คือ
คุณหมอก็ถามว่าทำไมออกเยอะแบบนี้เลือดกำเดามีสาเหตุอะไรมาก่อนไหมก็เล่าให้เขาฟังว่าเส้นเลือดในจมูกเนี่ยมันแตกพอล้มลงเนี่ยมันสะเทือนอย่างแรงอะค่ะโกรธเครียดมากมันก็ มัน pressure มันกดดันไงมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงเนี้ยมันก็ปวดหัวก่อน แล้วก็ล้มลงไปเลยไม่รู้ตัวไปรู้ตัวอีกทีขึ้นห้อง ไอ.ซี.ยู. อะค่ะ
ช่วงที่ต้องวางไมค์นะคะไม่ได้คิดถึงแค่หน้าเวทีแต่ว่ายังมีโปรเจกต์ที่อยากสานต่อคือคอนเสิร์ตศิลปินไม่ทิ้งกันค่ะเคยจัดมาแล้ว2 ครั้งเพื่อช่วยเหลือศิลปินที่ลำบากยอมรับเลยนะคะว่าที่จัดไปเข้าเนื้อค่ะแต่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยเหลือพี่น้องในวงการโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้หลายคนยังเดือดร้อนค่ะ
ที่ส่งเงินไปช่วยอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่า เรามีอะทำไมจะช่วยคนไม่มีไม่ได้ล่ะ ถ้าเขาลำบากอะค่ะณดอนสรเบียบก็ยังส่งแล้วก็พี่อยู่วงป่าลั่นพี่ตู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อพี่ตู่อยู่วงป่าลั่นนักดนตรี
เรื่องคอนเสิร์ตยังทดไว้ในใจนะคะก็คิดไปถึงการทำออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ก็คงทำได้เพียงร้องเพลงหน้าจอส่งกำลังใจให้แฟนๆแบบนี้ไปก่อนค่ะ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想，你想，你去看，你看，一脸的。